ไปครับไปหมักถ่านไบโอชากันครับนี่ครับผมหมัก นะฮะน้ำหมักไว้แล้วนะครับ สองถังนะครับถังแรกนะครับก็คือ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับแล้วก็ถังที่สองนี่เป็นน้ำหมักปลานะครับนี่ครับ อ่านะครับเข้มๆเลยครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้หนักไว้หมักไว้ หนักกว่า <laughs> อันนี้หมักไว้เป็นปีแล้วนะครับ หมักไว้เป็นปีแล้วนะครับยิ่งหมักนานยิ่งดีนะครับ หมักถังหนึ่งเนี่ยโอ้โหใช้ได้นานเลยครับเพราะว่าอัตราส่วนนี้เราไม่ได้ใช้เยอะนะครับเพื่อนๆอ่านะครับนี่ครับ นี่คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับที่หมักนานจนเหลือแต่กากใยแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ พร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับ อ่ะนะครับไป หมักถ่านจุลินทรีย์กันเลยนะครับนี่ครับเราจะใช้ถ่านไบโอชานะครับที่เราเผา เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการหมักนะครับด้วย น้ำ หมักปลานะครับแล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับเพื่อเพิ่มธาตุอาหารและก็จุลินทรีย์ให้กับ ถ่านไบโอชาของเรานะครับ นี่ครับเพื่อเอาไปใช้ใน สวนในไร่ของเรานะครับ นะครับเพื่อนๆเกษตรกรผมจะใช้ น้ำหมักปลาหนึ่งแก้วนี่ครับอ่านะครับหนึ่งแก้วนี้ก็ประมาณ เกือบ ครึ่งลิตรนะครับเพื่อนๆ อ่านะครับมีมากใส่มากได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องยึดติดมากนะครับเพราะว่าอันนี้เรานำไปหมัก นะครับเพื่อให้จุลินทรีย์แล้วก็ สารอาหารนะครับ ที่อยู่ในน้ำหมักเนี่ยเข้าไปอยู่ใน รูพรุนของถ่านนะครับเพื่อนๆอ่านะครับผมจะหมักไว้นะครับประมาณ สามสี่ คืนเลยทีเดียวนะครับ อ่านะครับแล้วค่อยตักขึ้นมาตากนะครับให้แห้งแล้วก็บรรจุใส่กระสอบนะครับ นี่ก็คือถ่านไบโอชานะครับที่เรา ได้มาจากเศษกิ่งไม้ที่เราตัดแต่งกิ่งนะครับ อ่านะครับเป็นถ่านนะครับที่มี รูพรุนเยอะนะครับเพราะว่าเรา เผาแล้วเราดับด้วยน้ำนะครับเพื่อนๆ อ่านะครับอันนี้ก็จะกลายนะครับ แปรรูปนะครับเป็น ปุ๋ย อินทรีย์ชั้นดีเลยครับ อ่านะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่า คิดเป็นมูลค่านะครับสูงมากนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ กิ่งใบไม้เศษไม้นะครับที่เราปลูกต้นไม้นะครับหรือตามสวนตามไร่นะครับ มีเยอะมากเนี่ยเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยเราเผาแบบธรรมดาก็จะกลายเป็นขี้เถ้านะครับ พอเราเปลี่ยนนะครับแค่ขุดหลุมนิดเดียวเองนะครับหลุมศูนย์บาทหรือว่าหลุมตายักษ์นะครับ นำเศษกิ่งไม้มาเผานะครับมันก็ยังเป็นกิ่งไม้อยู่ครับแต่แปลสภาพเป็นถ่านครับซึ่ง กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับเพื่อนๆนี่ครับเราก็หมักไปเลยครับสามวันสี่วันเจ็ดวันแล้วค่อยนำมาใช้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ